มาเร็วๆไม่ได้ อ้าวเฮ้ยคุณครูบอกไงวิ่งให้ผอมไง ไปวิ่งก่อนรอบนึงนู่นขยะอยู่นู่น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 มีสาววิ่งด้วยนู่นมีมีสาววิ่งด้วยไปเร็วๆมาเร็วๆ อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ แล้วที่หลังไม่ต้องมาพูดเลยนะ แล้วที่หลังไม่ต้องมาบอกแล้วนะว่าว่าว่าจะวิ่งอ่ะทีหลังไม่ต้องมาพูดนะ
วิ่งไทยนี้ได้
เออไปเร็วๆไป
วิ่งวิ่งตอนคืนตื่นได้
วิ่งตอนคือตื่นได้ไม่ได้ ต้องวิ่งตอนนี้ แล้วมันก็ใส่รองเท้าทำไม
หลอก หลอก
คนอื่นเขาวิ่งกันปะค่ะปะแล้วเราเดินไปทางนู้นกันน้องนายไม่ไปก็ปล่อยเขา เอาทิ้งขยะไปเดทิ้ง เอาไปค่ะไปไปค่ะมานี่ไปปล่อยเจ้านายไป มาเร็วๆ มันได้ยินเสียงปุ๊ไง มันได้ยินเสียงปุ๊ไงมันก็ไม่อยากอยู่แล้วไง โอ้หนักจะตาย โอ้โหมันยกไหวเว้ยเฮ้ยระวังทับขานะ ระวังทับ
สี่ห้าสี่ห้าหนึ่งเลยเอ๊บ สอง เอ๊บ สาม เอ๊บ สี่เอ๊บ ห้า อ่าพอ
เอาไปสิเขาวิ่งกันนะ
วิ่งไป
เออไปค่ะไปไปเลยค่ะไปไปเลยค่ะไปเลย